และก็ตอนนี้เนี่ย Map The Forge เนี่ยก็ มีอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะ ซึ่ง ก็มีแค่ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีเซิร์ฟ private server แล้วนะครับ ก็ซึ่งแบบโอ้โหเป็นสิ่งที่แบบว่าผมแบบว่ารอมาเนิ่นนานมากเลยนะสำหรับแบบว่า private server สำหรับแบบว่า Map The Forge นะ เพราะว่าแบบผมฟาร์มแบบ map ทั่วไปธรรมดาแล้วแบบว่าโดนแย่งฟาร์มตลอดเลยปล่อย AFK ไม่ได้เลยนะ ปล่อย AFK เนี่ยก็โดนแบบว่าคนเนี่ยลากมอนเนี่ยมาฆ่าผมตุยตลอด มาดูจอทีไรผมก็ไปยืนฟันขวานเนี่ยอยู่ที่จุดเกิดตลอดเลยนะ คือแบบว่ามันไม่ค่อยสะดวกเลยนะในการฟาร์มทำให้ผมแบบว่าฟาร์มช้ามากๆเลยนะ แบบว่า ผมใช้เวลาแบบฟาร์มเป็นชั่วโมงใช่ไหมแต่ฟาร์มจริงๆแล้วเนี่ยได้ฟาร์มแค่ไม่กี่นาทีนะเพราะว่าแบบ โดนแย่งฟาร์มโดนคนในเซิร์ฟแกล้งนะ แล้วตอนนี้เนี่ย The Forge มันก็แบบว่ามีมาละเซิร์ฟ private มา ผมก็จะซื้อสักหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ โอเค นี่นะนี่ มันก็หนึ่งอุ้ย อันนี้ก็ private server เนี่ยก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่นะ เพราะว่าปกติเนี่ยที่ผมเคยซื้อ private server แบบ เซิร์ฟ Steal a Brainrot เนี่ยมันแค่ 60 เองใช่ไหม ก็ไม่เป็นไร ก็ต่างกันไม่กี่บาทนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาสร้างเลย ผมไม่รู้ว่าแบบ private server เนี่ยมันสามารถแบบว่าสร้างแจกได้หรือเปล่านะ ผมก็แบบ อยากสร้างแจกคนดูอะน้องๆที่ดูคลิปแบบสุ่มผู้โชคดีแบบว่าซื้อเซิร์ฟ private ให้มันสามารถแบบสร้างให้หรือว่าอะไรให้ได้ไหม ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ โอเคปะ ก็เข้าไปดูกันเลยมา วันนี้ก็ จะมาดู private server แล้วกันว่าบรรยากาศแบบ ที่ไม่มีคนแย่งฟาร์มเนี่ยมันเป็นยังไงนะแร่เลออะไรเงี้ยมันแบบดีขนาดไหนนะมันแบบโอ้โหเดี๋ยวลองไปดูกันมาจุดที่เราแบบ ฟาร์มกันปกติฟาร์มกันบ่อยๆนะที่แบบว่าในถ้ำลาวา มา ก็ขั้นแรกก่อนจะไปเริ่มเนี่ยเราก็มาใส่โค้ดกันเลยนี่ ก็แจกโค้ดใหม่มานะครับนี่นะก็เป็นฟอสแล้วก็เครื่องหมายอันนี้โอเคก็ใส่ไป ได้ reroll เนี่ยมา10เลยนะครับทุกคนมาผมก็ยังไม่ได้คาร์ดแบบว่าพวกที่เป็นคาร์ดแบบหายากเลยนะ ก็เดี๋ยวมาสุ่มเลยแล้วกันเนาะ10 reroll หวังว่าจะได้ในรอบนี้นะมีแบบว่าเก็บไว้อะ โอเคนี่ มา ก็นี่นะแต่ผมใช้คาร์ดคนแคะอยู่นะอันนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับแบบว่า ผู้เล่นที่แบบว่าเริ่มต้นหรือว่า ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าดีโอเค ผมไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวแบบพูดไปมั่วไปเลยนะโอเค ก็เดี๋ยว reroll 10อันว่าจะได้แบบ Angel หรือ Demon มาแบบว่ามาเก็บสะสมไว้ในแคตตาล็อกหรือเปล่านะ ไปก็สุ่มไปนะ โอ้โหรอบแรกโอ้โหได้คนแคะนะรอบแรกโอเค เดี๋ยวผมสุ่มไปเลย ขอแบบว่าคาร์ดดีๆเก็บไว้หน่อยโอ้โหได้กอบบินอีกละ โอเคจัดไป รอบนี้ โอ้โห รอบนี้ได้ออกนะ ไม่เอาดิ ขอแบบคาร์ดดีๆแบบ Regenery ก็ได้นะ จริงๆอ่ะ โอ้โห คนแคะอีกแล้ว คนแคะเนี่ยถือว่าดีนะ ถ้าใครที่ยังไม่มีคาร์ดอะไรดีๆใช้ก็ใช้คนแคะก่อนได้ โอ้โห ได้ออกอีกแล้วนะ ทรงเนี่ยเหมือนจะเกลือนะ เพราะว่าสุ่มมาครึ่งนึงละ คาร์ดดีๆเนี่ยยังไม่ออกเลย โอ้โห ก๊อบบินอีกแล้ว สีทองออกหน่อยก็ได้นะฮะ พวกมิโนทอร์อะไรเนี่ย โอ้โห อุ้ย สีทองผ่านไป ตรงนี้ ทรงนี้ เกลือ โอ้โห ผมต้องรอโค้ดฟรีอีกสักนานเท่าไหร่เนี่ย ถึงผมจะได้แบบคาร์ดดีๆบ้างนะ โอ้โห ผมต้องรออีกกี่อัปเดตกี่อะไรเนี่ย ถึงผมจะได้คาร์ดดีๆเขาบ้างเนี่ย โอ้โห โคตรเกลือครับ สุดท้ายก็วนมาซัมบี้เหมือนเดิม โอ้โห โคตรจะดีป่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่นะ มันก็ใช้คาร์ดนี้ก็ชิวๆละ มา เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เราฟาร์มตอนนี้แบบอยู่ private server เนี่ยคนเดียวแบบชิวๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวใครมาแย่งฟาร์ม ตอนนี้เนี่ยเซตผมก็ยังไม่ค่อยดีมากนะ เซตที่ผมใช้เนี่ยก็แบบ <laughs> ยังเริ่มต้นอยู่นะ ยัง noob อยู่ เดี๋ยวผมคอยมาทำคลิปแบบว่า craft ชุดเกราะแบบว่าระดับโหดเนาะ เป็น EP หน้าแล้วกัน เพราะว่าผมก็จะดองแร่ให้ได้เยอะแล้วก็คอยมา craft โชว์เนี่ย ผมก็ดองได้ประมาณนึงอยู่นะเนี่ย เห็นไหม ผมก็ดองได้ประมาณนึงเดี๋ยวผมซื้อ private server แล้วเนี่ยผมน่าจะได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะผมว่า มา โอเค เดี๋ยวไปดูกันหน่อย นี่ โอ้โห เห็นตรงนี้แล้วอร่อยเลยนะ ไม่มีคนแบบมาฟาร์มเลยนะตรงนี้ โอ้โห เห็นตรงนี้แล้วแบบหวานเจี๊ยบเลยตรงเนี้ย <laughs> ปกติเนี่ยจะมีคนยืนฟาร์ม
Wow.
อ้าว ทำไมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้วันนี้ เอ้า ฮัลโหล ทำไมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้วะ โอ้โห เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่ผมครับตอนนี้ เอ้า อะไรเนี่ย โอเค มันบั๊กหรือเปล่า มันเหมือนมันบั๊กนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้ย เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่ผมอะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวลองไปดูด้านล่างว่าจะหวานเจี๊ยบขนาดไหนนะ โอ้ย อันนี้ได้แร่ดีนะ แร่นี้เก็บไว้ขาแบบเริ่มต้นได้อยู่นะ ตอนที่เรายังไม่มีแร่ mythic อะไรเงี้ย โอเค ดูด้านล่างว่าหวานเจี๊ยบขนาดไหน โอ้ย ชิวๆฮะ ไม่ต้องกลัวโปไม่มีใครมาแย่ง โอ้โห แล้วแร่นี้ติดกัน2อันเนี่ยครับ ชิวๆอ่ะ ไม่มีใครมาแย่งแน่อย่างเงี้ย ดูดิ ฟาร์มแบบตีที2อันเลย
わあ、すごい。
เนี่ย ชิวๆ โอ้ย ไอตัวนี้เป็นอะไรกับผมเนี่ย ตอนนี้เกาะผมก็แต่ว่ากระจอกมากเลยนะ สู้แบบพวกมอนพวกนี้ไม่ได้เลยอะ อยากได้เกาะดีๆอยู่นะ แต่ผมคิดว่าผม craft ได้อยู่นะ แต่ขอเป็น EP หน้าแล้วกันเนาะ แบบว่ามา craft โชว์แล้วหน่อย ใครรู้สูตร craft รู้สูตรอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าผมมือใหม่อยู่นะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวลองกดดูดิ ชิวๆเลยเนี่ย ไม่มีใครมาแย่งเลย โอ้โห แต่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ เกลือนะ โอเคมาดูนี่ โหเกลือนะดวงไม่ดีนะดวงไม่ดีเดี๋ยวลองดีโอ้โหดูดิ แร่แบบติดกันเยอะเลยนะ ผมว่าผมฟาร์ม private server เนี่ยผมต้องมีเกาะดีๆหน่อยนะเพราะว่าพวก monster เนี่ยมันไม่มีใครจัดการไปนะแล้วมันแบบเยอะอะมันก็แบบว่าครบทุกตัวเนาะ ผมก็ต้องแบบ มีชุดเกราะดีๆมีอาวุธดีๆหน่อยนะเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวการเลยเว้ยที่ผมสู้ไม่ได้ โอ้ ตัวการเลยเว้ยที่ผมสู้ไม่ได้ ตัวนี้เลย มา ก็ขุดตรงนี้หน่อย โอ้ไอตัวนี้โจมตีผมแล้ว โอเคใช้ skill ละชิวๆนะโอ้ผมแตกแน่ โอเค ว่าแหละ ก็ชุดเกราะผมไม่ดีนะแต่ผมสามารถแบบ craft ชุดเกราะสะท้อน craft อะไรได้นะแร่ผมเนี่ยก็มีอยู่เนี่ยเห็นไหม craft ได้ครบเซตอยู่ แต่นี่มีน้อยนะอันนี้หาค่อนข้างหายากนะอันนี้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรโอเค มันมีแบบเติม boost เซิร์ฟเวอร์ไหมนะ แบบว่าให้ lucky มันดีขึ้นอะ เดี๋ยวมันต้องใช้แท่น lucky boost นะแล้วก็น้ำยานะตอนผมฟาร์มจริงๆนะอันนี้ผมก็ ลองมาดูให้ดูเฉยๆว่ามันดีขนาดไหน โอเคนี่ก็แลกเกลือๆไป เนี่ย แล้วก็ใครไม่รู้เทคนิคฟาร์มก็เนี่ย ตีแร่ไปงี้นะเฮ้ยทำไมตีไม่โดนสองอันตั้งฝั่งนี้วะ เอ้าทำไมตีไม่โดนสองอัน ฮัลโหลโอเค ก็ใครไม่รู้เทคนิคฟาร์มเนี่ยแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็รู้กันละ เราก็ทุบไปนะถ้ามันแบบไม่ได้รีเราก็ปล่อยให้มัน reset นะ นี่ อันนี้ไม่มีคนมาแย่งด้วยโอเคอันนี้ไม่ได้ของดี อันนี้เกลือนะอันนี้เกลืออันนี้ เฮ้ยอันนี้เกลือไหมโอ้โหอันนี้ก็เกลือนะ ประมาณนี้ไอตัวนี้มันจะมาฟันผมนะสู้มันไม่ไหวนะตัวนี้ อ่ะลองดูตรงนี้ผมอยากได้แร่แบบวิ่งไวอยู่นะ เนี่ยถ้าฟาร์มตรงนี้ก็เน้นแร่วิ่งไวนะถ้าฟาร์มตรงนั้นก็เน้นแร่ mystic ไม่ค่อย อันนี้ก็เกลือไปเฮ้ยมีอะไรเขียวๆแร่เกาะทอนปะโอเคแร่เกาะสะท้อนเอาไปหน่อยก็ได้ แร่เกาะสะท้อน เผื่อว่าแบบกันเราเกลือด้วยนะถ้าแบบ เดี๋ยวผมไป craft เกาะใช่ไหมแล้วแบบกันเราเกลือ <laughs> เนี่ย ฟาร์มชิลเลยไม่มีคนมาแย่งเลยนะ แต่ก็ monster จะเยอะนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผม craft เกาะ craft อาวุธมาก็ ฟันแป๊บเดียวก็ชิบๆตายละเดี๋ยวลองมาทุบตรงนี้หน่อยกัน เพื่อนดีนะแบบโอ้โหหยุดอย่างนี้เนี่ยหยุดฟาร์มไม่ได้เลยนะ อย่างนี้เนี่ยหยุดฟาร์มไม่ได้เลยไม่มีคนแย่งเลยนะเนี่ย โอ้โหชิลเลย ปกติเนี่ยมีคนมาซ้อนแล้วนะ ปกติเราเดินไปรีอันอื่นใช่ไหมมีคนมาซ้อนละ โอ้อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แรกนี้ผมอยากได้อยู่นะดำๆนี่ โอเค ทุบไปทุบไป ยังไม่ได้ฟาร์ม rune เลยนะ เหลือตั้งหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ฟาร์มแล้วก็ เพิ่งเล่นไม่กี่วันเองนะเกมนี้ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำ ครับ ครับ โอเค ตามมาอีกแล้ว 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 ฟาร์มชิวๆเลยตรงนี้ก็ชิวๆตีทีแบบตี2อัน เนี่ย มันจะมีแร่ดีๆออกไหมเนี่ย อันนี้ผมแบบว่าแค่มาตีให้ดูนะ ถ้าผมฟาร์มจริงๆเนี่ยผมน่าจะ ซื้อพวกน้ำยา lucky ไม่ก็โทเทมนะ โอเค เกลือ เกลือ เกลือเหมือนเดิม อ่ะ ลองอันนี้ดูสักที โอเค โอ้ ชิวๆนะ ถ้าตอนไหนผมไม่ได้เล่นผมก็มาเปิด AFK ฟาร์มตรงนี้เนี่ย ตื่นมาก็แร่แบบ แร่วิ่งไวเนี่ยเต็มตัวอะไรเงี้ย ใช่ไหม นี่ตรงเนี้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครที่คิดเห็นยังไงกับการมีเซิร์ฟ private เนี่ยก็คอมเมนต์ด้วยว่าเกมเนี่ยมันจะเสียหรือเปล่านะ แบบของมันจะเฟ้อหรือเปล่านะ แต่ละคนเนี่ยมุมมองความคิดไม่เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ